อันน่ะ เฮาเลี้ยงลูกผู้เดียวนี่เมื่อยบ่ยุ่งยากบ่
เมื่อยโอ
เมื่อย
ทุกโอ
เฮาเฮา สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้มาอยู่ที่บ้านมกโซเนาะพี่น้องที่ว่าเฮามาเห็นครอบครัวหนึงหั่น ก็คือเพิ่นหั่นเป็น อ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะก็คือมีลูกผู้หนึง เนาะแล้วก็ผัวหั่นบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะรายละเอียดเฮาก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะฮู้แต่ว่าลาวหั่นอยู่นำลูกผู้หนึง แล้วก็ลาวหั่น อ่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวว่าจังนี้ซะเนาะ อ่ารายละเอียดเฮาก็ไปสอบถามเบิ่งกับเพิ่นว่าเนาะว่ารายละเอียดหั่นเป็นจังใดโอเคพี่น้อง อ่าสบายดี แต่งสบายดี
<laughs> สบายดี
อ่า สบายดี
สบายดี
ขอขออนุญาตถามได้นะชื่อหยังก็
เย็น
ฮะ
เย็น
ชื่อแยน
อืม
อ๋ออายุจักปีแล้วก็
หนึ่งนะห้าสิบ
ห้าสิบปี อ๋อ อันแถวบ้านว่าเจ้านี่อยู่เฮือนนี่ผู้เดียวน่ะ
อืม
เอามือลงก็ได้ อยู่เฮือนผู้เดียวนี่
อืม
อันแล้วผัวเด้
<laughs> พวดตาย
อ๋อ ผัวตายเนาะ
อืม
ตายหลายๆปีแล้วบ่
หลายปีอู
จักปีแล้วก็
ห้าหกปี
ก้อนหลักเป็นสาว
อืมก้อนหลักนางเย่
อ๋อเดี๋ยวนี้หันมีลูกผู้หนึง แล้วลูกกันไปทางไหนเดี๋ยวนี้
จ้าง
ไปจ้าง
อืมต้นผึ่ง
ไปจ้างที่ต้นเพิ่ง
อืม
โอ้ไปไกลแล้วเนาะ
อืมไปมันนี่
โอ้หากันไปมื้อนี้เนาะ
อืม
อันน่ะอาชีพเฮานี่เฮ็ดหยังอยู่เฮือนนี่น่ะ
เฮ็ดให้
เฮ็ดให้
อืม
อ่า
ยำกุ้มกินก็กุ้มยำบ่กุ้มก็บ่กุ้ม
อืม
ตึกเฮา
ปีปีนี้ได้เข้าจักเป่าก็
ฮอก
ได้เข้าหกเป่า
อืม
หกเป่านี่กลมจักมื้อ
สองสามมือ
บ่ว่าสองสามมื้อ
<laughs> ปะน้อง
ประมาณ
แฮม เห็นไหมแฮมพัน
แต่มันอยู่
ได้เข้าหกเป่ากลุ่มที่ประมาณสามเดือน
ตั้งกุ้มก็สามสี่
กุ้ม อืม แล้วนี่ลูกชายก็ไปพุ่นเนาะ
อืม
เลี้ยงลูกผู้เดียวจักปีแล้ว
โอ้จะรถสิบปี
ฮอดสิบปีแล้ว
อืม
โอ้โดนแล้วเนาะ
เปิดแล้วก็แต่แน่ก็มันเมื่อก้อนพันเมื่อก้อนพันเมื่อเพลเยี่ยม
มันยงเตี่ย
อันน่ะ เฮาเลี้ยงลูกผู้เดียวนี่เมื่อยบ่ยุ่งยากบ่
เมื่อยโอ
เมื่อย
ทุกโอ
เฮาเฮา
โอ้ก้อนคือ
เฮาก็มีดินไร่ดินนาเป็นของเฮาบ่
บ่มี
บ่มี
อืม
แล้วไร่เฮาไปเฮ็ดทางใดก็
เฮ็ด อยู่ดอยหั่น
อยู่ดอย
อืม
เป็นดินเขาบ่
อืม
มะยงนาตังหันนะน้องเน่หันปิดยัด
อืม
พ่อแม่ก็ตายยังน้อยหั่น
พ่อแม่ก็ตายตั้งแต่ก็ยังน้อยพุ่น
อืม อืม
แล้วผู้ใดเลี้ยงมาก็
ยัดเยอะ
ยัดเยอะนอเยอะเอ็มเยอะตาสู้
เยอะ ใต้โอ้
อ๋ออยู่นำพี่น้องมาเนาะ
เยอะตักคำเออ
อยู่นำพี่น้องมา
อืม
แล้ววันนี้ผัวก็ตายอีก
อืม
แล้วมีลูกผู้หนึ่ง
อืม
อ๋อ ลูกยังบ่เมียแท้ติ
บ่
ยังน้อยเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวนี้ก็ไปจ้างเองเนาะ
อืม
อันนี้แม่นเฮือนเฮาเนาะนี่เนาะ
อืม
ดินที่เฮาตั้งนี่แม่นดิน
บ่มาแม่นหั่น แม่นดินพี่น้องหั่น
ดินพี่น้อง
อืม
ขอเขาอยู่
อืม
อ๋อ เนาะ นี่ก็เป็นสภาพเฮือนเนาะพี่น้อง อ่าเฮือน นี่ก็เป็นสภาพเฮือน เนาะ เฮาขอเข้าไปในเฮือนได้บ่
ไม่พูดตะกะ
<laughs>
โก้
เข้าตุกเข้า
อ๋ออันนี้เนาะเขาเขาให้ได้ปีนี้เนาะ
<laughs> เออ เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเป่ากลุ่มประมาณสองเดือน
เขาเสื้อเป่าหนึ่งดู
ฮะ
<laughs> เขาเสื้อเป่าหนึ่งหั่น
เสียให้เขาเป่าหนึ่ง
เออ
เสียค่าดินเนาะ
เออ
โอ้เดี๋ยวเจ็ดเป่าแล้วก็เสียให้ค่าดินนั่นเป่าหนึ่ง
<laughs>
ในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเฮือนน้อยๆอันนี้มันบอลแต่งอยู่พอกินเนาะ
อืม
อ่าถ้วยบวงจะอยู่เทิงหั่นเนาะ
อืม
อ๋อ บอนนอนอันนี้บอนนอนลูกชายบ่
อืม
อันอยู่ในมัน <laughs> บอนนอนเจ้าเนาะ
อืม
อืมเอาพี่น้อง ก็ถือว่าปีนี้หันได้เข้ามา เจ็ดกระสอบแล้วก็ให้เจ้าของดินนั่นหนึ่งกระสอบ
<laughs>
เนาะเอ้ยเนาะ
เจ็ดกระสอบแปดกระสอบ
<laughs>
<laughs>
อันนี้น้ำกินเนาะ
อืม
โอ้น้ำกินจะป้าวันนี้ นี่ก็เป็นในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ จะมีสาลีอันนี้เอาไว้ปลูกปีหน้าแมันบ่
อืม <laughs>
<laughs> จ้าจ้าจ้า นะโอเคเนาะเอ้ยแฟน แม่นที่เอ้ยแฟนเนาะ
อืม
เฮาอันน่ะมื้อนี้พอดีเฮาถือข้าวสารมาสิบสามกิโลนี่นะ เนี่ยเบิ่งเนี่ยข้าวไก่น้อยข้าวงามๆเลยเอาเฮามามอบให้เอื้อย
อืม
นี่ เฮาสีข้าวสารมาให้เอื้อยเนอะ
อืม
นี่พอบรรเทาทุกข์ นี่ข้าวไก่น้อยนี่แซ่บเลย อืมเนาะเฮาเฮาเอาให้เอื้อยไว้กิน
อืมอืม
นะกลมจักมือประมาณนี้นี่
บ่ฮู้เลย <laughs> ซึบซึบไปมือหั่นลูกบ่อยู่หั่น
สิบ สิบปลายมือ
อืม
อ๋อ ได้ประมาณสิบปลายมือใช่ไหมนี่นะ
อืม
โอ้โดนแล้วเนาะ <laughs> เออเพราะว่าเขาให้เอื้อยก็ได้แต่เจ็ดเป่าบ่ฮู้ไว้กลมจักมือนะ พอดีเฮามาเห็นเฮาก็มาช่วย มาฝากเอื้อยขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ ขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจ
<laughs> พนมมือขอบใจดีนักเนาะ
ขอบใจ <laughs>
อ่า เนาะ ก็โอเคว่าซั่นเฮาก็จะได้กลับหอกลับเฮือนก่อนเด้อ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
เออ
ถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นเพิ่นอยากช่วยเหลือแล้วน้องค่อยมาอีก
อืม
เนาะ โอเค ก็โอเคเนาะเฮาก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นไปอ่าจำนวนข้าวสารก็สิบสามกิโลเนาะถือเป็นเงินก็ หนึ่งแสนกีบพี่น้องเฮาช่วยอ่าเอื้อยแวนเนาะเพราะว่าเฮามาเห็นเฮาก็รู้สึกสงสารเพิ่นแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นนั่นอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวนี้น่ะลูกชายหั่นไปจ้างอยู่ที่ต้นผึ้งเนาะก็ไกลจากเมืองนี่พอสมควรแหละเมืองต้นผึ้ง เพราะว่าเฮาอยู่นี่ ห่างกันประมาณ ประมาณสองร้อยกิโล ประมาณนั้นแหละ อ่าลูกชายเพิ่นต้องได้ไปรับจ้างอยู่พุ่นเนาะเพราะว่าอยู่พุ่นหันมีเวียกเฮ็ดงานทำหลาย นะก็สำหรับเพิ่นก็เป็น แม่ม่ายเนาะเพอผัวหันตายเนาะก็มีลูกผู้หนึงก็โอเคสำหรับท่านใดที่เห็นในคลิปนี้เนาะอยากช่วยเหลือทางเอ่ยแวนก็สามารถติดต่อมาหาเฮาได้ทางเฟซทางไลน์คือเก่าเนาะสำหรับนี้สำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาก็คือทางหน้าคินเนาะที่เพิ่นส่งเงินมาให้เฮาไว้ช่วยเหลือคนยากจนเป็นจำนวนเงินอยู่หนึ่งแสนกีบที่เฮาไว้ไปซื้อข้าวติดรถมาเพื่อช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าเฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไว้ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ